ตอนที่ไปประชุม จี ยี่สิบ ที่อิตาลีก่อนที่ประชุม
ยี่สิบประเทศที่เป็นอุตสาหกรรม
เขาบอกว่าพอไปถ่ายรูปด้วยกันนะนะอัรดูกันเนี่ยอยู่คนละฝั่งกับไบเดนนะแต่ไบเดนเนี่ยเรียกเข้ามาเรียกอย่างเงี้ยนี่นี่นี่มานี่มานี่มานี่แล้วก็ตะเบะตะเบะเหมือนทหารเลยนะ
อ่าฮะ
คือตอนนั้นนะเขาก็มีนัดที่จะนั่งประชุมกันนะนะจะได้คุยเรื่อง
ครับ
เอฟ สามสิบห้า
กับไบเดนด้วยเออ
ใช่อันนี้เนี่ยยังไม่ได้ประชุมนะ อันนี้เนี่ยเขาประชุมกัน
อ๋อ
จี สิบ เนี่ยประชุมรวมก่อนแล้วก็จะมีประชุมเฉพาะแยก
ฮะ แยกเป็นพหุ
อันนี้เนี่ยพอประชุมรวมแล้วเนี่ยเขาก็จะมาถ่ายรูปอัรดูกันก็อยู่ฝั่งนี้และก็ไบเดนก็อยู่ฝั่งนี้นักวิเคราะห์นะเขาเป็นครั้งแรกที่ประธานาธิบดีอเมริกานะให้เกียรติผู้นำประเทศมุสลิมแบบนี้
ครับครับ ครับ อืมอืมอืมจริงนะ
ก็หมายถึงว่าขอสลามหน่อยอย่างนี้นี่นะไม่มีด้านการเมืองเนี่ยเขาจะไม่ใช้กันแต่ใช้อันนี้เนี่ยก็แสดงว่าให้เกียรติคุณเป็นแม่ทัพอ่ะคุณเป็นแบบว่าคนต้องให้เคารพอะอะไรเงี้ยปรากฏว่าการประชุมสองคนนะระหว่างไบเดนก็ดุเดือดไม่ธรรมดาเหมือนกันแข่งกันทั้งคู่เลย้
อืมอืม แข็งเลยโอ
ไบเดนบอกว่าคือเรื่อง เอส สี่ร้อย เนี่ย
คุณต้องยกเลิกทั้งหมด
เขาบอกว่าอันนี้เดี๋ยวไว้คุยกันที่มาคุยกันเนี่ยเรื่องเอฟสามสิบห้า
เอสสามห้า
กูจ่ายตังค์ไปแล้วเนี่ย
เนี่ย
หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์จะให้ไหมไม่ให้นี่คืนตังค์มา
เอาเงินมา
อเมริกาก็เลยบอกว่าคือเราจะให้นี่ไม่ได้แต่เราแทนแล้วก็อัรดูกานก็บอกว่าถ้าจะแทนนะนะ เอฟ สิบหก option ของอิสราเอลคือดุเดือดแบบเป็นพ่อค้าที่ไม่มีปณีประนอมเลยนะสรุปแล้วอเมริกาโอเคที่จะให้
เออฮะฮะฮะ เออเออ
เอฟ สิบหกที่จริงนะเรื่องนี้นะนะก่อนที่จะประชุมอ่ะอัรดูกานกับไบเดนเนี่ยนะสถานทูตอิสราเอลที่ตุรกีนะเยาะเย้ยบอกว่าอเมริกาเนี่ยยอมที่จะไม่ให้
เอว
เอฟ สามสิบห้า จะส่ง iPhone แทนเหมือนไม่รู้เนี่ยว่ารัฐบาลอเมริกาเนี่ยมีแผนว่าจะให้ เอฟ สิบหก เนี่ยแทนก็เลยถอนคอมเมนต์นั่นน่ะ
อะไร
ถอนเลยรีบถอนเลยแต่ข่าวที่หลุดมานะว่าเหมือนตุรกียอมแล้วที่จะไม่ติดตั้งซื้อมาแล้วนะ
ฮะ
เอส สี่ร้อย ของรัสเซียแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ติดตั้งเหมือนอัรดูกานเนี่ยเขาต้องการอะไรหลายอย่างนะได้ทุกอย่างก็เป็นไปได้แต่ถ้าได้บางอย่างนะก็ยังพอดีก็เลยต้องมีมีแลกเปลี่ยนบ้างอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยู่ภายในการประชุมระหว่างสองประเทศที่ดูเหมือนว่าเขาจะดูถูกโลกมุสลิมมาโดยตลอดแต่มีประเทศมุสลิมคือแบบว่าตัวต่อตัวไม่ง้อใครอะทางทวิตเตอร์นี่นะเขาบอกว่าเคยขึ้นเป็นเทรนด์เลยนะในโลกอาหรับและก็มุสลิมเนี่ยเขาภูมิใจในภาพนี้มากภูมิใจว่าผู้นำมหาอำนาจของโลกกันนะมองผู้นำประเทศมุสลิมแบบนี้เราเห็นกันมาหลายครั้งแล้วแม้กระทั่งสลามกันนะเป็นยังไง
อืม อืมอืม ออตโตมัน
แต่อันนี้มาแล้วก็แต่เบ๊แบบนี้เขาบอกว่ามันไม่เคยปรากฏก่อนหน้านี้
อืมอืม